เห็นพี่น้ำตาลแล้ว
โอเค อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ห้องรับแขกข่าวสดโอ้โหวันนี้คึกคักมากๆก่อนอื่นให้แบบแต่ละคนแบบแนะนำตัวกันได้ไหมคะว่าเอ้ยใครเป็นใคร
ได้ครับผมโอเคเริ่มจากโอเคครับ
สวัสดีครับผมบุญธรรมนัทนะครับ
ครับสวัสดีครับผมเปรมรุตครับผม
สวัสดีครับผมอาอินนะครับ
สวัสดีค่ะแกลชนี่จากค่ายยับนะคะ
สวัสดีค่ะจีนี่พายจากคายหยาบค่ะ
สวัสดีครับผมแชมป์ราบครับผม
สวัสดีครับผมเนมเอ็มทีครับ
สมานฉันท์กันดีจริง
ค่ะโอ้เห็นนั่งกันแน่นแบบนี้แต่นี่เป็นแค่แบบส่วนเล็กๆของแบบคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นจิ้นให้ยับ
ใช่ใช่ครับ
ใครจะเริ่มพูดถึงคอนเสิร์ตนี้ก่อนเป็นคนแรกค่ะ
โอเค โอเคเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้ เดี๋ยวท้ายๆผมจะเริ่มเงียบละ ครับผมก็คอนเสิร์ตจิ้นกันให้ยับนะครับผมทางทีมงานเขาจัดให้มาเป็นแบบ2ขั้วที่แตกต่างกันนั่นเองก็คือจะเป็นศิลปินทางค่ายยับแล้วก็จะเป็นของฝั่งนักแสดงก็คือฝั่งพวกเรานั่นเองก็รวมๆแล้วนักแสดงรวมกับทางศิลปินทางค่ายยับก็ประมาณ10 18เนาะ18 19 คนได้ยังไม่รวม guest ที่จะมาร่วมกับเราในคอนเสิร์ตนี้ด้วยแต่ยังไม่บอกว่าจะเป็นใครนะครับผมใช่ก็จะเป็น2ขั้วที่แตกต่างกันอย่างเหมือนทางทีมงานเขาบอกว่าจะเป็นยุครุ่งเรืองของศิลปะยุคเรเนซองส์ครับผมกับยุคมืดกับดิสโทเปียนั่นเองทำให้คอนเซปต์ของงานคอนเสิร์ตเนี้ยมันออกมาเป็นDark Renaissance นั่นเองใช่ครับผมก็จะมีทั้งการร้องการเต้นรวมไปถึงมีการแสดงด้วยก็เหมือนแบบเราจะร้องฝั่งศิลปินทั้งค่ายยับก็จะแสดงใช่ครับผมก็จะมี <laughs> จะสลับกันก็จะมีแบบการแบ่งความรู้กันใช่ครับผม
ก็คอนเสิร์ตนี้เห็นว่าเป็นโอ้โหเป็นสองขั้วอะไรอย่างนี้เลยไหม
ใช่ใช่แตกต่างกันก็อย่างที่บอกเราเป็นนักแสดงเนาะก็การร้องการเต้นเราอาจจะไม่ได้มี skill มากเท่าทางศิลปินทางค่ายยับที่เขาเป็นนักร้องอยู่แล้วครับผมใช่ก็จะต้องแบบเรียนรู้จากพวกเขามากขึ้นในพวก skill การโฮเวทีจะดูดึงคนดูยังไงให้อยู่กับเราได้ตลอดเพราะอย่างที่บอกมันเป็นเวทีที่ใหญ่มากเนาะใช่ครับผมแล้วรวมถึงพอมีศิลปินเยอะๆนักแสดงเยอะๆอย่างเงี้ย ระยะเวลาการโชว์มันจะนานมากใช่ครับผมก็ อย่างที่บอกพอศิลปินเยอะเวลาการโชว์นานคุ้มแน่นอนค่าบัตรครับผมใช่ฮะ
ก่อนที่จะไปคุยกับฝั่งนักร้องที่เขาเป็นเจนเวทีเนาะในฐานะของแบบนักแสดงอะไรเงี้ยเราเตรียมตัวหรือว่าเตรียมขนความพร้อมอะไรขึ้นแบบเวทีบ้าง
โอ้ยก็ต้อง
มีซ้อมก่อนครับผมแล้วก็มีพูดคุยเรื่องของแบบว่าสิ่งที่เราอยากจะโชว์สิ่งที่เราอยากจะให้คนดูเห็นครับผมแล้วก็ต้องมาว่านั่งวางแผนกันว่าเอ้ยเราไปในทิศทางเดียวกันไหมแล้วก็ต้องมานั่งซุ่มซ้อมแบบระดมความคิดกันครับผมแล้วก็ซ้อมหนักๆครับ
เพราะไม่ได้มีแค่พวกเราที่จะโชว์กันเดี่ยวๆอะไรอย่างเงี้ยใช่จะมีการ collab กันเกิดขึ้นระหว่างทางค่ายยับแล้วก็นักแสดงด้วยครับผมแต่จะ collab กับใครยังไงเดี๋ยวรอดูดีกว่าใช่ครับ
อย่างนักแสดงมีใครบ้างเราจะพอจะไม่ใช่แค่สองคน
ใช่ใช่ยังมี น้องยินพี่วอครับผมแล้วก็เซฟจีน้องปอยคูเปอร์นะครับผมแล้วก็
บอสคนอื่น
น้องบอสน้องอื่นครับผมใช่เขาก็คือขนมาแน่นมากมากเลยใช่ฮะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราให้ฝั่ง
ครับเชิญเลยครับ
นักร้องที่แบบคือเรียกว่าเจนเวทีไหมหรือว่ายังไง
ยังไงนะ
โยนละโยนละ
ยังไงยังไงยังไง
เจนค่ะ
จะขอส่งต่อให้แชมป์เมลาบค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
เขาถามคืออะไรนะฮะ
คือหมายถึงว่าเอาทางฝั่งเราแบบมีการแบบเตรียมตัวหรือว่าต้องซุ่มซ้อมอะไรเพื่อที่ไปโอ้โหประชันกับอีกฝั่งนึงไหมคะหรือว่ายังไง
เรื่องซ้อมแน่นอนครับต้องซ้อมแน่นอนเพราะว่า ด้วยขนาดงานสเกลงานที่มันเป็นขนาดที่ใหญ่นะครับผมก็เลยแบบ ต้องเตรียมตัวกันสักนิดนึงเพราะว่า นี่อาจจะเป็นเวทีที่ใหญ่มากๆเวทีหนึ่งที่พวกเราเคยเล่นเลยก็ว่าได้ครับ ส่วนสำหรับการเตรียมตัวก็ไม่มีอะไรครับน่าจะนอนให้เยอะกว่านี้
แต่ตอนนี้นอนมาแล้วใช่ไหม
ดูตาได้ครับนอนมาแล้วครับผม
ค่ะค่ะค่ะแล้วคืออย่างฝั่งของค่ายยักษ์เองนี่คือศิลปินโหหนาแน่นขนาดไหนเอ่ย
หนาแน่นมากครับผมเราฝั่งเรานำทัพมาด้วยมิลลินะครับผมและแน่นอนครับผมเองครับแชมป์เมราบครับนี่ โอ้โห ก็เตรียมอะไรมาให้ทุกคนดูเยอะครับผมพยายามจะแชร์ไอเดีย brainstorm กันว่ามันจะควรจะออกมาเป็นแบบไหนทำอะไรดีบ้างอะไรเงี้ยครับ หวังว่าแบบทุกคนจะประทับใจแต่แน่นอนว่าคุ้มค่าบัตรแน่นอนครับ
อืม อ่ะอย่างเพื่อนคนอื่นมีอะไรแบบเสริมไหม
ครับผม
ถ้าเป็นผมนะผมพูดเลยเขาพูดไปหมดแล้วครับ แค่นี้
ตามนั้น <laughs> เขาก็ ผมก็ได้มีการแบบว่าเลือกเพลงการ arrange เพลงอะไรอย่างเงี้ยใหม่เพื่อสำหรับโชว์ครับเพราะว่าเวทีเขาต้องมีการจัดซีนจัด art ใหม่อะไรอย่างเงี้ย
คือพี่ไปจัดซีนกับจัด art ให้เขาด้วย
ใช่กูเป็นทีมพ็อปเลย
โอเค
รับ job เพิ่ม <laughs> ครับประมาณนั้นก็ต้องรอดูครับว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ในแต่ละเพลงของพวกเราด้วยครับ
อืมค่ะค่ะเอาฝั่งสาวๆเราจะเอาเปรียบหนุ่มๆไม่ได้เราจะต้องขายเราบ้างอะไรอย่างนี้คือเตรียมตัวยังไงบ้างหมายถึงว่าเราเอง
อย่างแรกที่เราเตรียมตัวก่อนเลยคือเราต้องมาร์กหน้าบ่อยกว่านี้นะคะ มาร์กหน้าเราแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่พวกเราเตรียมตัวกันมากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของการซ้อมเพื่อ perform มากกว่าค่ะเพราะว่านอกจากมิลลีและรุ่นใหญ่รุ่นหนึ่งแล้วเนี่ยจริงๆแล้วนี่น่าจะเป็น
ไม่รู้สึกดีเลยนะ
<laughs> นี่น่าจะเป็นคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ครั้งแรกของนิวยับเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เจนเวทีมีประสบการณ์สู้เหล่ารุ่นพี่แล้วก็ยังไม่สามารถ alert น่ารักได้เท่าฝั่งคู่จิ้นเราจะพยายามแย่งซีนด้วยความสวยให้ได้ถูกไหมจ๊ะ
ขอโทษ ขอโทษฉันสวยกว่า
เขาขิงกันแล้วอ่ะ ก็เรียกว่า เป็นเขาเรียกว คอนเซ็ปต์มันก็โหค่อนข้างแบบตื่นตาตื่นใจอะไรเงี้ยตอนแรกมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงพอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะสำหรับแบบคอนเสิร์ตนี้
อืม
ที่มาที่ไปที่มาที่ไป
คำถามทั้งหมดนะฮะ
ไปที่คนแรก
เดี๋ยวส่วนนี้นะคะจินนี่จะอธิบายว่าเดี๋ยวเปรมจะเป็นคนพูดค่ะ
โยนไมค์เก่งมากคนเนี้ย ครับเป็น
ครับ จริงๆก็
ที่ก็พูดบุญพูดไปตอนแรกแล้วว่าเขาอยากเห็นความแตกต่างสองอย่างมารวมกัน
ใช่ใช่ครับ ความแตกต่างกันสุดขั้วระหว่าง สองฝั่งครับผมพอมารวมกันมันจะเป็นยังไงครับผมมันก็เลยมันแปลกใหม่ดีมันเป็น
ใช่ มันคงไม่มีใครเคยเห็นแหละใช่ครับผมยิ่งแบบโอ้ยแรปเดือดๆอย่างค่ายยับอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ให้แบบนักแสดงไปแรปอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าสนใจนะใช่มันได้ฝึก
อืม
skill ในตัวเราด้วยรวมถึงเห็นทางศิลปินทางค่ายยับมาแสดงเหมือนเราบ้าง
อ่า
เล่นซีนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเนี่ยฮะ
เออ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 
ใช่ก็ต้องรอดูครับ
อืมแล้วเราคิดว่า skill การแรปของเรานี่มันคือจะยังไงมันจะแบบ ศิลปินนี่คือ อดเกิดเลย
อย่าพูดอย่างนั้น
ไหม เขาอยากขิงอยู่นะ
ไอ้ yo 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 เห็นเขาชอบทำกัน yo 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 แล้วแบบแรปจะแรปก็ yo yo yo
อ่า
what's up อย่างงี้ไปก่อนใช่ผมก็ได้แค่นี้ละฮะ แต่มันเรียนรู้ได้ไงเรียนรู้ได้ใช่ก็อยากลองดูเหมือนกันก็อย่างที่บอกว่าคนดูจะได้เห็นอะไรใหม่ๆจากพวกเราแน่นอนที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนชัวร์100%
อ่าอ่า อืม
ใช่คืออย่างที่บอกค่าบัตรคือมันคุ้มค่าแน่นอนกับค่าบัตรแน่นอนใช่ครับผมรวมถึงสถานที่โชว์คือใหญ่มาก
อืม
stage ก็จัดเต็มแน่นอนแสงสีอลังการ
อืมอืมอ่ะแล้วฝั่งนี้คิดว่าการแสดงของพวกเรามันจะ
<laughs> เอาหน่อยเอาหน่อย
เออ มันจะทำให้แบบนักแสดงแบบไม่ได้เกิดเลยไหมเหมือนกันไหม
โอ้โหนี่ค่อนข้างยากมากเลยครับผม ก็พวกเราก็มีประสบการณ์ที่ไปเรียนด้าน performance กันนะครับ แต่ว่าไม่เคยมีโอกาสที่จะไปโชว์บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คิดว่าก็นอกจากที่มันเป็นโปรเจกต์ที่แบบ อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่มาแชร์ skill กันได้ดีครับผม
อืม
ใช่
ค่ะ
เนาะ
โอ้แต่เชื่อว่าทุกคนมีความสามารถไม่ว่าจะแสดงหรือร้องอะไรอย่างเงี้ยทำได้อยู่แล้วนะคะแล้วก็โหคอนเสิร์ตแบบน่าดูมากๆจะขายบัตรกันตอนไหนเนี่ยจะขายบัตรกันตอนไหนเอ่ย
แชมป์
มีลำดับหน้าที่เขามีลำดับหน้าที่
ต้องมาอย่างดี
<laughs> ก็เราจะเปิดขายบัตรนะครับผมวันที่ 8 กรกฎาคมนะครับผมตอน 10 โมงทาง The Concert นะครับผมส่วนราคาบัตรก็จะมี 6,500 5,500 5,000 นะครับผม 4,500 3,500 3,000 2,000 นะครับผมก็ จัดได้เลยครับผมทุกเว็บไซต์ไม่ว่าเป็น IG Facebook ใช่ไหมฮะของ The Concert ได้นะฮะได้ ครับผม อ่ะ
เราอยากมีอะไรเพิ่มเติมไหมแบบว่าโอ้โหไม่ควรจะพลาดเลยนะสำหรับคอนเสิร์ตนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าสำหรับอันนี้ผมว่าแค่ line up ของศิลปินและนักแสดงก็ไม่ควรพลาดแล้วครับผม
อืม
เรายังไม่รวม guest
ใช่ใช่
อีกมากมายเลยทีเดียวใช่
อืม แง้มได้ไหมอ่ะ
แงมแงมอีกแล้ว นักข่าวชอบใช้คำว่าแงม
อะไรนะอะไรนะ
แง้มแง้ม
อ๋อ
แง้มแง้ม
อ๋อขึ้นเวทีเหมือนกันใช่ไหมใช่ครับเขาบอกว่าเกได้ขึ้นเวทีเหมือนกันนะใช่
แสดงได้แล้วนะ
โอ้
คนนี้เขาได้อยู่แล้วหรือเปล่าการแสดง
เว้ย ผมก็ไม่ได้แสดงดีเท่าไหร่หรอกนะ โอ้โหให้คนอื่นมาเถอะโอ้โห
โอเคเรียกว่าความพร้อมของพวกเราตอนนี้มันอยู่ในระดับไหนกันแล้วดีกว่า
โอ้ย
เพิ่งเจอครั้งที่สองนะ ใช่ใช่ด้วยความที่แต่ละค่นคิวงานแน่นอยู่แล้วเนาะใช่ครับผมแต่
ใช
หลังจากนี้น่าจะมีการ work กันมากขึ้นใช่ครับผมก็อย่างที่บอกมันจะมีการ collab กันก็ต้องมาไปคุยเรื่องการจะ collab ว่าจะเอาเป็นเพลงแนวไหนดียังไงดีใช่การแสดงต้องออกมาเป็นยังไงครับผมใช่ก็จะคุยกันเยอะขึ้นแล้วก็เราก็เทคิวซ้อมให้ทั้งเดือนเลยใช่เพื่องานนี้เพราะมันเป็นงานใหญ่เนาะเราอยากให้แบบออกมาดีที่สุด ใช่ครับ
นะคะอันนี้ก็หลังจากนี้ก็จะเป็นการเหมือนแบบเตรียมเหมือนแบบได้เจอกันแบบเพิ่มมากขึ้นแล้วอะไรแบบนี้เราคิดว่ามันมีส่วนไหนไหมที่ตอนนี้เราจะต้องแบบว่าโอ้โห เป็นพิเศษอะไรเงี้ยเริ่มจากฝั่ง
ทุกส่วน
ทุกส่วน
ทุกส่วนใช่
ทุกภาคส่วน
พอถามใครก็บอกไม่รู้อย่างเดียวฮะ <laughs> คือเราอย่างที่บอกพอเป็น stage ใหญ่อะเราจะต้องเล่นให้มันใหญ่ขึ้นเราจะต้องโฮคนดูให้อยู่เหมือนว่าตีเวลาที่ต้องโชว์ประมาณ 3-4 ชั่วโมงแล้วจริงๆแล้วอ่ะเพราะอย่างที่บอก line up คือเยอะมาก
ค่ะ
ใช่ครับผมก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้คนดูอยู่กับเราให้ได้สนุกกับเราให้ได้ครับผมใช่ก็ แนวเพลงแนวอะไรพวกนี้มันอาจจะไม่ใช่เพลงแบบมันอย่างเดียวมันอาจจะมีเพลงแบบ เขาเรียกว่าอะไร deep deep หน่อยก็อาจจะมีบ้างแต่ละแนวเพลงของแต่ละคนเนาะใช่ก็จะมีหลากหลายรูปแบบมากขึ้นใช่ครับผมรับรองเข้าถึงได้ทุกคนแน่นอน ไม่เบื่อใช่ครับผม
ค่ะเนาะก็เรียกว่าแฟนคลับทั้งแบบของค่ายทั้งของศิลปินเองทั้งของนักแสดงเองก็โหก็เยอะ
ถูกต้อง
แล้วครั้งนี้มารวมกันก็โอ้โหเรียกว่าล้น
ใช่ใช่ครับผมก็อยากให้บัตรโซเอานะฮะ
อ่าฮะ
ใช่ครับผม
อันนี้จะจัดขึ้นที่ไหนวันไหนอะไรยังไงอยากให้แบบย้ำกันอีกทีดีกว่า
โอเคก็เป็น
ครับ
โอเคครับผม จากที่ Thunderdome Stadium นะครับผมเป็น
วันที่ 2
ใช่วันที่2กันยาเอ้ย2กันยาถูกแล้วครับถูกแล้วเบลอนิดนึงเบลอนิดนึงใช่แต่บัตรขายวันที่8กรกฎาคมนี้ครับผมใช่
ถูกแล้วครับ ครับ ครับผม10 โมงเป็นต้นไปครับ
ถูกต้องครับผม
ค่ะอ่ะก่อนจากการมีใครไหมคะอยากจะแบบฝากอะไรไปถึงแฟน
ครับผมก็น่าจะเป็นพี่แชมป์เนาะ ฝากนิดนึง
หรือว่าพี่แชมป์จะโยนให้เจ้าถิ่นไหมคะ
เจ้าถิ่นเรือนทอง
ไหวไหมครับพี่ โอเค
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เอาโอเค
การยื่นมือของการไปไม่ได้
ก็อยากฝากให้มากันเยอะๆนะครับผมงานนี้พลาดแล้วคุณจะเสียใจแน่นอนเพราะว่า ครบรสแน่นอนครับผมโหดมันฮาซึ้งหวาน ไม่อยากให้พลาดครับผมมาเจอกันนะครับผมวันที่2กันยายนนี้นะครับผม
เนาะโอเควันนี้เนาะเราก็โหเรียกว่าขอบคุณมากๆเลยที่แบบโอ๊ยเอาเหมือนคอนเสิร์ตดีๆมาเหมือนแบบประชาสัมพันธ์ให้แบบแฟนๆนะคะแล้วก็ขอให้บัตรขายโซเอา
สาธุ
ใน 2 นาทีแรก
โอ้โห
นี่มันเกี่ยวงานเมื่อกี้
โอเคโอเควันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครั บ
จริงกันยาครับ